กลางได้ยุติคลี่คลายลงไปแล้วนะคะแต่ว่าสิ่งที่เรากำลังติดตามกันอยู่ตอนนี้ก็คืออาการของท่านผู้บัญชาการเรือนจำแห่งนี้ค่ะซึ่งตอนนี้อยู่ที่โรงพยาบาลตำรวจค่ะเราจะไปติดตามจากคุณสุพจน์สุขสงผู้สื่อข่าวของเราค่ะคุณสุพจน์คะ
สวัสดีครับ
ค่ะตอนนี้เป็นยังไงบ้างคะคุณหมอได้ดูแลไปถึงไหนแล้วคะ
ครับ ครับขณะนี้เวลาผ่านไปห้าสิบนาทีแล้วนะฮะผู้บังคับบัญชานะครับในส่วนของคุณสมวงศ์สิริเวชนะครับซึ่งได้มีการออกมาแถลงข่าวนะครับ
ค่ะ
น่าเป็นห่วงครับโดยเฉพาะตำรวจพลตำรวจโทสมศักดิ์นะครับวิวัฒนันท์นะฮะที่ควบคุมในการผ่าตัดในครั้งนี้ก็บอกว่าอาการของท่านนั้นยังยังอยู่ในลักษณะของเรียกว่าเรียกว่าสาหัสนะครับ
ค่ะ
โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับลูกกระสุนวิถีกระสุนที่ทะลุ โหนกแก้มซ้ายแล้วก็ ทะลุท้ายทอยหลังนะครับซึ่งในส่วนของลูกกระสุนที่ทะลุไปนั้นได้ไปกระทบเขาเรียกว่าสมองในในส่วนปลายแล้วก็อาจจะมีผลต่อการมองเห็นรับรู้ตรงนี้นะแต่ว่า
ค่ะ
ในส่วนของร่างกายนั้นยังยังปกติก็คือยังยังตอบสนองทั้งสามสิบสองนะฮะแต่ยังมีในส่วนของเรื่องการรับรู้การมองเห็นที่คุณหมอยังเป็นห่วง
ค่ะ
เพราะว่าหลังหลังจากที่ได้ได้นำตัวส่งมาเป็นระยะเวลาหนึ่งชั่วโมงเนี่ยผลปรากฏว่าสมองในช่วงปลายตรงนี้ที่ถูกวิถีกระสุนเฉี่ยวไปเนี่ยทำให้เกิดบาดแผลแล้วเกิดเกิดอาการอักเสบแล้วก็บวมบวมบวมเป็นอย่างมากเลยนะในระยะเวลาหนึ่งชั่วโมงที่ผ่านมาแล้วก็ได้ขั้นตอนก็คือขณะนี้ได้มีการปฐมพยาบาลเบื้องต้นในห้อง ไอ ซี ยู นะครับก็คือหนึ่งได้มีการห้ามเลือดสองได้มีการ
ค่ะ
เขาเรียกอะไรฮะ พยายามระบายในส่วนของเลือดที่จะอาจจะไปอาจจะไปคั่งในส่วนของหลอดลมที่อาจจะมีผลต่อการหายใจได้นะครับซึ่งขณะนี้เองเนี่ยได้ได้นำผู้ป่วยเนี่ยเข้ารักษาการผ่าตัดอยู่
ค่ะ ค่ะ ค่ะตอนนี้
ในในในห้องในห้องผ่าตัดห้องสามนะฮะชั้นชั้นสองครับผม
ค่ะ ค่ะขวัญและกำลังใจของญาติญาติท่านผู้บัญชาการตอนนี้เป็นยังไงบ้างคะได้พูดคุยกับเขาไหมคะ
ตอนนี้ คงคงอยู่ในการที่ช็อกอยู่ฮะคือนั่งนิ่งแล้วก็
ค่ะ
สีหน้าแสดงให้เห็นชัดเจนว่า ยังอยู่ในการที่งงๆนะฮะคือทั้งคู่ก็นั่งนั่งกันแบบไม่พูดอะไรไม่ออกครับฮะขณะนี้เองสิ่งที่น่าเป็นห่วงที่สุดก็คือในส่วนของคนไข้นะครับว่าแผลโดยเฉพาะในส่วนของสมองเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
จะจะได้รับการรักษาท่วงทันแล้วก็ได้ผ่าตัดอีกหรือเปล่าโดยรายการเบื้องต้นนะฮะที่ที่คุณหมอได้โน้ตบนกระดาษไว้บอร์ดนะฮะก็จะมีสองอย่างก็คืออย่างแรกเนี่ยเขาเรียกว่า ดี เอ็กซ์ การช็อตก็คือบาดแผลจากการทะลุของวิถีกระสุนปืน
ค่ะ
แล้วก็เป็นอีกอีกอีกอย่างเป็นเป็นศัพท์ทางหมอนะครับซึ่งเป็นการเปิดเขาเรียกว่าเปิด เปิดเปิดแผลในส่วนของกะโหลกนะฮะเพื่อทำการระบายเลือดที่คั่งอยู่ในส่วนของสมองนะครับซึ่งขณะนี้ก็มีแพทย์ทั้งหมดสามคนนะครับ
ค่ะ
มีแพทย์คุณแพทย์จิรศักดิ์โสพลรัตน์แล้วก็แพทย์ไพบูลย์โดยทางนี้ก็ยังมีการควบคุมอย่างใกล้ชิดนะครับจากทางคณะของโรงพยาบาลตำรวจนี้ครับผม
ค่ะ ค่ะขอบคุณมากค่ะคุณสุพจน์ค่ะนั่นเป็นความคืบหน้าล่าสุดของการติดตามอาการของท่านผู้บัญชาการนะคะซึ่งคุณหมอที่ดูแลอาการก็ยังคงเป็นห่วงอยู่ในเรื่องของกระสุนนะคะที่ทะลุเข้าทางโหนกซ้ายแล้วก็ไปทะลุที่สมองนะคะซึ่งอาจจะมีผลต่อการรับรู้เรายังคงติดตามอาการของท่านผู้บัญชาการต่อไปแล้วก็จะรายงานความคืบหน้าเข้ามาให้ทราบเป็นระยะระยะนะคะหลังจากที่เกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นนะคะวันนี้ทางเรือนจำสมุทรสาครได้สั่งห้ามญาติๆของนักโทษทุกรายค่ะห้ามเข้าไปเยี่ยมหรือว่านำอาหารเข้าไปให้กับนักโทษอย่างเด็ดขาดนะคะขณะเดียวกันก็มีการส่งกำลังเข้าไปตรวจสอบพื้นที่ภายในผู้สื่อข่าวของเราค่ะคุณกรุณาโบคำศรีตอนนี้อยู่ที่เรือนจำสมุทรสาครจะรายงานบรรยากาศล่าสุดในวันนี้ให้ทราบค่ะสวัสดีค่ะคุณกรุณาคะ
ครับผม
ค่ะวันนี้ญาติของนักโทษหลายๆคนนะคะที่ตั้งใจจะเยี่ยมญาติญาติของเขานะคะต้องผิดหวังเนื่องจากทางเรือนจำได้แจ้งให้ทราบค่ะว่าวันนี้ไม่สามารถอนุญาตให้เข้าไปเยี่ยมได้ตามปกติรวมถึงไม่สามารถที่จะฝากของหรือว่านำอาหารเข้าไปได้ด้วยนะคะส่วนบรรยากาศโดยทั่วๆไปในช่วงเช้าวันนี้ของที่หน้าบริเวณเรือนจำก็ค่อนข้างจะเงียบเหงาค่ะเนื่องจากบรรยากาศเรื่องของความตึงเครียดเรื่องของอะไรได้ผ่านไปแล้วแต่ว่าขณะนี้ทางเจ้าหน้าที่บอกค่ะว่าไม่สามารถอนุญาตให้ใครเข้าไปได้รวมถึงผู้สื่อข่าวเนื่องจากข้างในกำลังมีการเคลียร์พื้นที่แล้วก็กำลังมีการสอบสวนกันอยู่ค่ะว่าเรื่องของอาวุธเรื่องของกระสุนปืนเรื่องของระเบิดนั้นหลุดลอดเข้าไปในเรือนจำได้อย่างไรนะคะเราพยายามจะตรวจสอบนะคะเกี่ยวกับประวัติของนักโทษผู้ต้องหานะคะทั้งเก้าคนที่ถูกยิงเสียชีวิตไปนะคะแต่ว่าเจ้าหน้าที่ของเรือนจำบอกค่ะว่าไม่สามารถที่จะให้ได้เนื่องจากประวัติเหล่านั้นนั้นได้ถูกนำไปถูกนำไปสอบสวนโดยตำรวจนะคะแล้วก็ไม่สามารถที่จะให้ข้อมูลใดๆได้นะคะแล้วก็สำหรับญาติของครูดมชิดทองปานซึ่งถูกยิงเสียชีวิตเมื่อวานนี้นะคะขณะนี้ก็ได้เดินทางมาที่เรือนจำจังหวัดสมุทรสาครค่ะเพื่อที่ติดต่อในการทำเอกสารแล้วก็ขณะนี้ได้เดินทางมาที่โรงพยาบาลสมุทรสาครนะคะเพื่อที่จะรอรับศพซึ่งคาดว่าอีกสักครู่หนึ่งนะคะคงจะนำศพออกมาได้นะคะแล้วก็ ญาติบอกว่าจะนำไปบำเพ็ญกุศลที่วัดมงกุฎที่กรุงเทพมหานครนะคะโดยจะมีพิธีพระราชทานน้ำอาบศพในเวลาห้าโมงเย็นนะคะสำหรับรายละเอียดของเรือนจำกลางที่จังหวัดสมุทรสาครนะคะทางเจ้าหน้าที่บอกค่ะว่าขณะนี้มีนักโทษอยู่ประมาณ สองพัน กว่าคนค่ะแล้วก็หนึ่งในสามนั้นเป็นนักโทษต่างชาตินะคะเจ้าหน้าที่บอกค่ะว่าวันนี้ก็มีการเตรียมพร้อมกันเป็นพิเศษนะคะเพื่อรับมือแล้วก็เพื่อที่จะระมัดระวังในเหตุที่อาจจะเกิดขึ้นแต่ว่าบรรยากาศโดยทั่วๆไปนะคะก็ค่อนข้างจะเงียบเหงาพอสมควรค่ะเนื่องจากไม่มีญาติญาติเข้ามาเยี่ยมนักโทษในวันนี้ค่ะ
ค่ะ ค่ะคุณกรุณาได้พูดคุยกับเจ้าหน้าที่บ้างไหมคะว่าปฏิกิริยาของบรรดานักโทษที่อยู่ในเรือนจำเป็นยังไงบ้างหลังจากที่เกิดเหตุการณ์นี้ขึ้น
ก็ค่อนข้างจะกังวลนะคะบางส่วนค่อนข้างกังวลเนื่องจากหลังจากเกิดเหตุการณ์นี้ก็มีการเกรงกันค่ะว่าจะมีความเข้มงวดมากขึ้นกับนักโทษในบางจุดนะคะก็บรรยากาศข้างในดิฉันไม่มีโอกาสเข้าไปแต่ว่าเท่าที่ทางเจ้าหน้าที่เล่าให้ฟังก็น่าจะเป็นอย่างที่อย่างที่บอกเล่าไปนะคะว่าก็น่าจะมีความกังวลกันพอสมควรนะคะเพราะว่าเหตุที่เกิดขึ้นเป็นเหตุที่ค่อนข้างจะสะเทือนขวัญแล้วก็รุนแรงแต่คำถามที่สำคัญยังอยู่ที่ว่าพวกอาวุธปืนแล้วก็พวกระเบิดนั้นเข้าไปในเรือนจำได้อย่างไรนะคะที่ฉันพยายามสอบถามเขาบอกว่าน่าจะเข้าไปกับรถส่งของก็คือรถคันที่ผู้ต้องหานั้นได้พากันหลบหนีออกมาคือรถคันนั้นนะคะแต่ปกติรถคันนั้นเข้าไปส่งของเป็นประจำค่ะแล้วก็บางครั้งก็อาจจะไม่ได้ผ่านการตรวจตาอย่างละเอียดเท่าไหร่ค่ะ
ค่ะ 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 ค่ะคุณกรุณาที่บอกว่าวันนี้มีการควบคุมเข้มงวดเป็นพิเศษนี้เข้มงวดเป็นพิเศษสำหรับนักโทษที่เป็นชาวต่างด้าวด้วยหรือเปล่าคะหรือว่าทั่วๆไปเท่าๆเท่าเทียมกันหมด
ดิฉันไม่มีโอกาสเห็นภายในนะคะแต่ว่าเท่าที่คุยกับเจ้าหน้าที่เขาบอกว่าก็จะเข้มงวดกับทุกๆคนค่ะเนื่องจากยังอยู่ในภาวะที่ไม่ไม่รู้ว่าอะไรเกิดขึ้นแน่ๆแล้วก็ต้องต้องเข้มงวดกับทุกคนเป็นพิเศษเพื่อที่จะสอบสวนดูว่าอาวุธปืนเหล่านั้นแล้วก็เหตุที่เกิดขึ้นนั้นเกิดขึ้นได้อย่างไรแล้วก็มีใครเกี่ยวข้องบ้างก็คงจะต้องรวมถึงทุกๆคนที่อยู่ภายในเรือนจำค่ะ
ค่ะขอบคุณมากค่ะคุณกรุณาค่ะนั่นเป็นบรรยากาศล่าสุดค่ะจากเรือนจำสมุทรสาครหลังจากเกิดเหตุการณ์นักโทษจี้ชิงตัวประกันออกมานะคะและในช่วงนี้ไปดู
ค่ะ
ก็เลยซ้อมใหญ่เลยผู้คุมมันหนักมาก
อืม
ถ้าผู้บัญชาการหนักมาก ครับ
ตรงผู้บัญชาการกับกับคุณปรีชาเองเนี่ยตรงตรงที่บาดเจ็บตรงนี้เนื่องเนื่องจากอะไรคะ
เนื่องจากชุลมุนครั้งแรกนะฮะ
อืม
เขายื้อแย่งกัน
อืม
ทั้งมีทั้งปืนก็ยื้อแย่งกัน
อืม อย่างคุณปี
แต่พวกเราไม่มีอะไรเลยฮะ มือเปล่าทั้งนั้นเลย
ตรงนั้นกี่คนนะคะที่เขามีอาวุธในส่วนนักโทษ
ประมาณแปดคนมีหมดเลย
อ๋อแล้วกลุ่มคนอื่นๆที่มานั่งฟังบรรยายเราคนอื่นเขาหายหายหาย
เขาสลายหมดแล้วไง หนีหมดนะพอเหตุการณ์เกิดทุกคนหนีหมดเขาอยู่วงนอก
อืม
เราอยู่ในห้องอ่ะ
อืม
เหมือนอยู่ในวงใน
อืม อืม แล้วตรงมาถึงที่ที่รถที่ที่เตรียมจะออกตรงประตูอะค่ะเห็นมีคุณปรีชาใช่ไหมคะที่ที่มายืนยืนโบกข้างนอกตรงตรงนั้นเหตุการณ์ตรงนั้นมันยังไง
ใช่ ครับ เหตุการณ์ตรงนั้นคือเขาตัดประตูออกไปแล้ว
อืม
พอตัดประตูออกแล้วเนี่ย ก็มีการต่อรองกับเจ้าหน้าที่ เขาเจ้าหน้าที่ก็ทำดีที่เท่าดีที่สุดเท่าที่จะดีแล้วนะก็ต่อรองก็พยายามประวิงเวลา
ค่ะ
เขาจะปล่อยสองคนแต่จะขอมือถือทางเจ้าหน้าที่ไม่ให้
อืม อืม
ไม่ให้เขาก็เปลี่ยนอีก
อืม
ก็ต่อรองกันไปต่อรองกันมาเนี่ยเขาก็ไม่ยอมเจ้าหน้าที่ก็ไม่ยอมเขาเลยขับรถออกไปเนี่ย
นายชวนหลีกภัยซึ่งติดตามเหตุการณ์นี้ตลอดเมื่อคืนนี้แถลงที่กองบัญชาการกองพลทหารมาที่สองสนามเป้ายืนยันครับว่าการปฏิบัติการยุติศึกชิงตัวประกันของนักโทษชาวพม่าเมื่อเช้านี้เป็นสิ่งที่ต้องทำและก็มีการวางแผนไว้เป็นอย่างดี
สามารถทำได้ถ้าไม่ห่วงตัวประกัน ทำได้ตั้งแต่นาทีแรกในเรือนจำแต่ว่าความห่วงตัวประกันทำให้ทำไม่ได้ ทำไม่ได้ก็คือต้องไล่เหตุการณ์ไปทั้งคืนนะ จนกว่า จะสามารถ ที่จะเอาตัวประกันออกมาได้โดยปลอดภัย ก็ยังดีที่ คนร้ายไม่หลบหนีไปหมดนะ เพราะว่า ถ้าไม่ได้ทำอะไรเลยคนร้ายหลบหนีไปหมด ก็ไม่มีใครมั่นใจว่าตัวประกันจะรับการปล่อยหรือไม่ สิ่งที่ ห่วงกันมากก็คือกรณีของ อนุศาสนาจารย์ตาย จะเป็นเหตุที่ทำให้การพูดจาอะไรทำไม่ได้เลยครับเพราะเขารู้ว่าเขามีข้อหาใหม่แล้ว ข้อหาก็คือสมคบกันฆ่า ฆ่าคนตายมันไม่ใช่เรื่องที่หนีคุกกรณีหนีคุกนี่ยังพอพูดกันได้ว่าเอาละ เข้ามาโทษก็ไม่ได้มากกว่าเดิมนะอาจจะมีข้อหาหลบหนีที่คุมขังเพิ่มขึ้นเล็กน้อย แต่ว่ากรณีนี้เป็นกรณีที่ข้อหา ประหารชีวิตครับ เจตนาฆ่าคนตายประหารชีวิตผู้ต้องหาเหล่านี้ไม่ใช่ธรรมดา แล้วก็ทราบว่าเวลาเอาตัวประกันไปนั้นให้ตัวประกันนั่งตัก เพราะว่ากลัวว่าจะมีการ ลอบยิงหรือยิง ผู้ต้องหาเอาตัวประกันนั่งตักเพราะฉะนั้นไม่ไม่ธรรมดาเลยครับก็เลยทำให้ยืดเยื้อมาทั้งคืน
ท่านแสดงว่าแผนปฏิบัติการที่ที่จู่โจมในช่วงนั้นนี่เป็นการตั้งเป้าหมายของทางการเอาไว้อยู่แล้ว
อ๋อไม่ครับเป้าหมายจริงๆคือเป้าหมายตัวประกันปลอดภัย
แล้วแล้วที่ยาง
อย่างอื่นนั้นก็คือต้องพยายามเอาตัวคนร้ายมาให้ได้
ที่ยางแตกนี่คือเป็นแผนมาจาก
ผมยางแตกนี่ผมไม่ทราบจริงๆนะผมนึกว่าน้ำมันจะหมดซะก่อน เรากะว่าวิ่งไปเนี่ยน้ำมันน่าจะหมด น่าจะหมดที่ใดที่หนึ่งนะครับแต่ว่าก็ไม่รู้ถังน้ำมันมันใหญ่ขนาดไหนก็ไปได้ยาวไกลอย่างนั้น แต่ว่ายางแตกนี่ก็ปรากฏขึ้นมาทีหลังนะ
แล้วตัวเลขนี่สรุปแล้วคือตัวเลขของของคนร้ายที่เสียชีวิตทั้งหมดไม่มีใครรอดเลยใช่ไหมคะ
เก้าคนสิหมดครับแต่ว่าคนหนึ่งที่รอดมา คือนักโทษที่เป็นคนไทยที่ช่วยเลื่อย กุญแจเรือนจำใช่ไหมครับท่านครับ ช่วยตัดเลื่อยเอาเลื่อยตัด ประตูฮะเอาคนร้ายออกมาคนนั้นคนนั้นนี่จะถูกขู่หรือกล่วงนี่เราก็ยังไม่ทราบ
ตอนนี้เอาไป
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงห่วงใยพระสกนิกรที่ประสบปัญหาอุทกภัยในพื้นที่ภาคใต้ขณะนี้ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้มูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์จัดหน่วยสงเคราะห์ผู้ประสบภัยจากส่วนกลางนำสิ่งของพระราชทานเครื่องอุปโภคบริโภคไปพระราชทานให้การช่วยเหลือราษฎรผู้ประสบอุทกภัยจังหวัดสงขลาและจังหวัดใกล้เคียงเพื่อเป็นการบรรเทาความเดือดร้อนในเบื้องต้นฝนที่ตกหนักในท้องที่จังหวัดต่างๆทางภาคใต้ทำให้เกิดภาวะน้ำท่วมฉับพลันโดยเฉพาะอย่างยิ่งในพื้นที่จังหวัดสงขลาและจังหวัดใกล้เคียงพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงห่วงใยพระสกนิกรที่ได้รับความเดือดร้อนเนื่องจากน้ำท่วมในครั้งนี้ มูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์ได้จัดหน่วยสงเคราะห์ผู้ประสบภัยเคลื่อนที่โดยมีนายทวีปทวีพานิชรองเลขาธิการมูลนิธิกรรมการอาสาสมัครและเจ้าหน้าที่มูลนิธินำสิ่งของพระราชทานเครื่องอุปโภคบริโภคได้แก่ถุงยางชีพพระราชทานข้าวสารอาหารแห้งบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปไปให้การช่วยเหลือราษฎรผู้ประสบภัยร่วมกับคณะกรรมการมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ประจำจังหวัดสงขลาและจังหวัดใกล้เคียงเพื่อเป็นการบรรเทาความเดือดร้อนในเบื้องต้น
เกือบ สี่สิบ ชั่วโมงแล้วครับที่ชาวหาดใหญ่กว่า หนึ่งแสน คนติดอยู่ท่ามกลางกระแสน้ำและขาดแคลนทั้งอาหารและน้ำ เข้าสู่วันที่สองที่ประชาชนในอำเภอหาดใหญ่อำเภอนาหม่อมอำเภอบางกล่ำอำเภอสะเดาอำเภอจะนะและอีกหลายพื้นที่ของจังหวัดสงขลาตกอยู่ในสภาวะวิกฤตหลังจะเกิดน้ำท่วมระดับน้ำสูงกว่าหนึ่งเมตรประชาชนกว่าหนึ่งล้านคนได้รับความเดือดร้อนอย่างหนัก ที่อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาประชาชนกว่าหนึ่งแสนคนมีชีวิตอยู่อย่างไม่ทราบชะตากรรมเพราะระดับน้ำเพิ่มสูงขึ้นเรื่อยๆบางพื้นที่สูงขึ้นถึงชั้นสองของตึกแถวขณะที่ฝนยังตกลงมาเรื่อยๆล่าสุดระดับน้ำเฉลี่ยทั่วเมืองสูงกว่าสองเมตรแล้วขณะที่ระบบไฟฟ้าน้ำประปาและการสื่อสารทุกชนิดถูกตัดขาดอย่างสิ้นเชิงไม่สามารถติดต่อหรือว่าออกไปภายนอกได้ต้องอาศัยอยู่แต่ภายในบ้านที่เป็นตึกสูงกว่าหนึ่งชั้นอีกทั้งยังเริ่มขาดแคลนอาหารและน้ำดื่ม ขณะที่การช่วยเหลือจากหน่วยงานราชการก็เป็นไปอย่างล่าช้าและไม่ทั่วถึงเนื่องจากไม่มีเครื่องมือในการช่วยเหลือที่เพียงพอไม่ว่าจะเป็นเรือหรือว่าอุปกรณ์ช่วยเหลืออื่นๆนอกจากนั้นก็ยังไม่มีเจ้าหน้าที่ที่ทำงานอย่างชัดเจน จนถึงขณะนี้ฝนยังตกอยู่และตกหนักกว่าทุกวันที่ผ่านมากรมอุตุนิยมวิทยาเปิดเผยว่าลักษณะเช่นนี้จะต่อเนื่องไปอีก หนึ่งถึงสอง วันซึ่งจะส่งผลให้ระดับน้ำในอำเภอหาดใหญ่และอีกหลายพื้นที่ที่เพิ่มสูงขึ้น เส้นทางสัญจรทั้งทางรถยนต์และรถไฟถูกตัดขาด การช่วยเหลือทางภาคพื้นดินโดยเรือท้องแบนไม่สามารถทำได้ทั่วถึงในขณะนี้เพราะมีผู้ประสบภัยจำนวนมากประกอบกับฝนตกหนักกระแสน้ำแรงอันตรายสามารถเกิดขึ้นได้ตลอดเวลากับผู้ประสบภัยและผู้ที่เข้าไปช่วยเหลือ มีรายงานว่าหน่วยกู้ภัยจากจังหวัดสงขลาและหน่วยกู้ภัยจากจังหวัดสุราษฎร์ธานีได้ตั้งศูนย์ช่วยเหลือผู้ประสบภัยแล้วโดยใช้เรือท้องแบนประมาณ ยี่สิบ ลำออกช่วยเหลือทั้งแจกอาหารและลำเลียงช่วยช่วยเหลือผู้คนแต่ก็ยังไม่เพียงพอต่อความต้องการของประชาชน มีรายงานขอความช่วยเหลือเข้ามาครับว่ามีคนชรานะครับกับเด็กพิการคนหนึ่งครับติดอยู่ในบ้านชั้นเดียวซึ่งถูกน้ำท่วมอยู่ยังไม่มีใครให้ความช่วยเหลือครับอยู่บ้านเลขที่ ห้าศูนย์หนึ่งทับสี่สอง นะครับซอยอนันทานีหาดใหญ่ในนะครับมุ่งหน้าจากหาดใหญ่ ไปเลยสี่แยกทางสนามบินเล็กน้อยนะครับประมาณสองร้อยเมตรมุ่งหน้าจากหาดใหญ่ในนะครับเลยไปทางสี่แยกสนามบินเล็กน้อยประมาณสองร้อยเมตรซอยอยู่ฝั่งขวามือครับปากซอยนั้นสังเกตง่ายๆก็คือมีร้านมินิมาร์ทอยู่ปากซอยบ้านเป็นบ้านชั้นเดียวอยู่สุดซอยซ้ายมือตอนนี้ยังไม่มีใครให้ความช่วยเหลือครับถ้าหากเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องฟังอยู่กรุณาเข้าไปให้ความช่วยเหลือเป็นการเร่งด่วนครับ
สถานการณ์น้ำท่วมในภาคใต้ยังนิ่งนอนใจไม่ได้นะคะกรมอุตุนิยมวิทยาเตือนประชาชนใน แปด จังหวัดภาคใต้ตอนบนตอนล่างค่ะขออภัยค่ะให้เตรียมรับมือกับสถานการณ์น้ำท่วมต่อไปนะคะเพราะว่ามีแนวโน้มว่าจะมีฝนตกหนักต่อไปอีกค่ะ กรมอุตุนิยมวิทยาคาดว่าจะมีฝนตกหนักมากต่อไปอีก หนึ่งถึงสอง วันในพื้นที่ภาคใต้เนื่องจากลมมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือพัดพาความชื้นขึ้นมาจากอ่าวไทยส่งผลให้ภาคใต้ตั้งแต่จังหวัดชุมพรลงไปมีฝนตกหนักเป็นบริเวณกว้างขณะเดียวกันก็เตือนให้ประชาชนในจังหวัดนครศรีธรรมราชพัทลุงสงขลาปัตตานียะลานราธิวาสตรังและสตูลให้ระวังอันตรายจากน้ำท่วมให้มากขึ้นสำหรับปริมาณฝนที่วัดได้ตั้งแต่ เจ็ดนาฬิกาวานนี้จนถึงเวลา ห้านาฬิกาวันนี้ที่อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาวัดได้ หนึ่งร้อยยี่สิบเก้าจุดหนึ่ง มิลลิเมตรและมากที่สุดที่อำเภอเมืองจังหวัดนราธิวาส หนึ่งร้อยสามสิบสองจุดเก้า มิลลิเมตรส่วนทะเลในอ่าวไทยยังมีคลื่นลมแรงความสูงของคลื่น สอง
ส่วนผู้บัญชาการเรือนจำนั่งอยู่ในตอนที่สองของรถปิกอัพจึงไม่สามารถออกมาได้
ตอนนั้นท่านผบอยู่ตรงไหนฮะอยู่ในแคป
อยู่ในแคปต้องอยู่ในแคป
ท่านโอกาสท่านจะออกมายาก
ออกไอออกออกออกไม่ทันอยู่แล้วฮะแต่แต่ว่ามัน ยังไงมันมัน แต่ยังพูดตอนนี้แต่พูดตอนนี้ยังไม่ได้นะครับ
ตอนนั้นตอนนั้นท่านรอง
ออกออกออกไม่ทันแต่มันมีนั่งคู่อยู่นะฮะ
ครับ
นั่งคู่อยู่สองคนกับหัวหน้าฝ่ายซึ่งหัวหน้าฝ่ายก็ไม่ได้เป็นอะไร
อืมท่านท่านรองนั่งอยู่ตอนนั้นมีท่านรองนั่งนั่งข้างหน้าแล้วก็นั่งข้างหน้าของนักโทษใช่ไหมฮะ แล้วตอนนั้นก็พุ่งออกมา
รองผู้บัญชาการเรือนจำสมุทรสาครมั่นใจว่าตลอดเส้นทางที่รถยนต์ขับไปไม่มีนักโทษคนใดลงจากรถยนต์แล้วหลบหนีไปอย่างที่หลายคนสงสัย ขณะที่ผู้บังคับการตำรวจจังหวัดสมุทรสาครซึ่งติดตามนักโทษไปตลอดทางก็ยืนยันว่าความเคลื่อนไหวของนักโทษอยู่ในสายตาของตำรวจตลอดเวลา
ตามเขาจอดรถทุกครั้งตำรวจจะต้องเปิดไฟดูทุกครั้งถ้ามันลงมันก็ต้องเขาต้องเห็นนะฮะ
ไม่มีการลงจากรถโดยเด็ดขาดผมยืนยันตรงนี้ นะครับเพราะว่าตอนนั้นผมก็ยืนอยู่ห่างไม่ถึง ยี่สิบเมตร เราก็ยืนดูสังเกตการตลอดเวลานะ
แต่ตำรวจตระเวนชายแดนที่เข้าร่วมปฏิบัติการจู่โจมยืนยันว่าเห็นนักโทษคนหนึ่งหลบหนีออกไประหว่างการชุลมุนที่ตำบลทับศิลาเช่นเดียวกับครูใหญ่โรงเรียนตระเวนชายแดนบ้านต้นมะม่วงบอกว่าเห็นคนแปลกหน้าซึ่งมีรูปพรรณสันฐานตรงกับนายหมองระในช่วงค่ำเมื่อวานนี้
เขาลุกไปจากตรงนี้นะฮะ ผมก็ มองตาม ตามเสียงคนที่ตะโกนนะฮะผมก็มองเห็นเห็นว่าเขากำลังวิ่งอยู่จริงๆครับผมก็เลยวิ่งอ้อมไปทางหลังป้อมเพื่อที่จะสกัดหน้าเขา ครับแล้วผมก็ไม่กล้าที่จะวิ่งมาในแนววิถีกระสุน
ไม่เห็นหน้าคือรูปร่างผอม ถามท่านผู้หมวดเจษฎาเมื่อกี้รูปร่างผอมแล้วก็ผมก็ คือผมจะจะถามก่อนว่าลักษณะนี้เนี่ย ใช่ไหมก็บอกโอเคใช่
อืมแต่ก่อนหน้านี้เนี่ยครูได้ดูทีวีไหมคะ
ไม่ได้ดูครับไม่มีดูไม่ได้เลย
วันนี้ตำรวจตระเวนชายแดนนำสำเนาภาพถ่ายของนายหมองระแจกให้ชาวบ้านในอำเภอไทรโยคจังหวัดกาญจนบุรีที่คาดว่าจะเป็นเส้นทางหลบหนีออกไปประเทศพม่า ขณะเดียวกันชุดปฏิบัติการติดตามนักโทษของตำรวจภูธรตำรวจตระเวนชายแดนและทหารพรานได้ตั้งด่านสกัดไว้ถึงห้าจุดและเตรียมหน่วยไล่ล่าไว้ถึงสามสิบนายเพื่อออกปฏิบัติงานทันทีที่ได้รับแจ้งเบาะแส ล่าสุดตำรวจพบร่องรอยการเผามันในป่าทึบบริเวณชายแดนด้านอำเภอสังขละบุรีทำให้เชื่อว่านายมองระอาจจะหลบหนีเข้าประเทศพม่าไปแล้ว นายศิวะแสงมณีอธิบดีกรมราชทัณฑ์บอกว่าเรือนจำสมุทรสาครมีนักโทษมากกว่า สองพันห้าร้อย คนเกินกำลังของผู้คุมที่จะดูแลได้และทำให้ต้องต่อเติมสถานที่ใหม่หลายครั้งเพื่อให้นักโทษพักอาศัย จึงเป็นสาเหตุหนึ่งที่ทำให้ตำรวจเข้าปฏิบัติการตั้งแต่ในช่วงแรกที่เกิดเหตุไม่ได้เพราะไม่ทราบแผนผังล่าสุดของเรือนจำหลังเกิดเหตุได้มีการส่งผู้คุมจากเรือนจำบางขวางมาช่วยงานเพิ่มเติมแล้ว
แม้ว่าจะยังไม่มีข้อสรุปเรื่องค่าใช้จ่ายในการ